อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีชุดตัดผมนะครับ ก็เป็นชุดปัตเตอร์เลียน แล้วก็จะมี ที่ รองหวีนะครับ4เบอร์นะครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เอาไว้รองผมรองหวีนะครับ แล้วก็ มีแปรงสำหรับปัดขนหรือปัดผมนะครับ แปรงนี้ก็ซื้อจากร้าน 20 บาททุกอย่างนะครับ ปกติแล้วมันคงจะใช้สำหรับในการ ทำเป็นแปรงทาสีนะครับ แต่ว่าก็มาประยุกต์สามารถปัดผมอะไรได้ดีนะครับ แล้วก็กระจกสำหรับมองนะครับ เวลาตัดผมนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เองนะครับ โดยปกติก็จะเริ่มจากเบอร์ 4ก่อน เบอร์ 4ก็คือจะมีความสูงความหนากว่าอันอื่นๆนะครับ มันจะตัดผมกินผมได้น้อยกว่านะครับ แล้วก็เบอร์อื่นก็ค่อยๆไล่เรียงลงมานะจะกินผมค่อยๆเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ปัตเตอร์เลียนนี่ก็จะมีถ้าเรามองดูด้านข้างเนี่ย มันสามารถปรับโยกปรับระดับความต่ำได้อีกนะครับ เราสามารถปรับอีกครึ่งเบอร์ในเวลาเราโยกมาข้างหน้าข้างหลังนะครับ แต่ผมก็จะใช้ ค่าตั้งต้นไม่ได้ไปปรับอะไรมัน เราก็เริ่มต้นใน ที่รองผมเบอร์ 4เลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย จริงๆอยากจะแนะนำให้ผู้ชายท่านชายหลายๆท่านนะครับ ลองตัดผมด้วยตัวเองนะครับ เรา ไม่ต้องเป็นกังวลว่าทรงผมจะออกมาดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เพราะว่ามันเป็นผมผู้ชายแป๊บเดียวมันก็ ยาวขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็แป๊บเดียวเนี่ยก็ไม่รู้แล้วว่า ตัดดีหรือไม่ดียังไง มันก็จะออกมาดูดีอยู่แล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นในการตัด รองหวีเบอร์ 4ไปรอบๆด้านก่อนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยลดหลั่นดันลงมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เปิดแบตเตอรี่แล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆตัด เนื่องจากว่าผม มันไม่ได้ยาวมาก เพราะว่ามีการตัดอยู่บ่อยๆเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ นี่เราก็ค่อยๆเล็ม ไถ ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆให้รอบด้านนะครับ ท่านชายไม่ต้องกลัวนะครับ ที่จะตัดผมด้วยตัวเองนะครับ จริงๆแล้วการตัดผมถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งก็คือทรงผมเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีรูปแบบมาตรฐานนะครับ เราต้องออกแบบผมได้เอง ทรงผมได้เอง มันก็อาจจะออกมาในแนวอาร์ตใครอาร์ตมันนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะออกมาเอ๊ะผมผิดปกติทรงอะไรเนี่ยอย่าได้ไปกังวลนะครับ เคยไปดูคลิปตัดผมของต่างประเทศนะครับ เห็นว่าจะมีดีไซน์แตกต่าง แปลกๆมากมายนะครับ นั่นก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่า เอ้ยเราจะตัดออกมาทรงไหนก็ได้ ไม่ต้องไป กลัวไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปเขินนะครับ นี่ผมเบอร์4ก็รองไปถึงข้างบนเลยครับ นี่รองไปถึงข้างบนเลย ตอนเด็กๆก็ไปร้านตัดผม ก็ตัดทรงนี้แหละครับ แต่ว่ารู้สึกว่าทุกครั้งที่เข้าร้านตัดผมเนี่ย มันจะมีช่วงผมอยู่ ตรงนี้นะครับ ตรงท้ายทอยอยู่เนี่ยครับมันมักจะชี้โด่ตั้งชี้นะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องชี้ จนกระทั่ง คือประมาณว่าพอมาตัดด้วยตัวเอง เราสามารถที่จะ ลบ ไอ้ ที่ผมมันชี้ตรงนั้นเองออกได้ด้วยตัวเองนะครับ เราทำเองเราแก้ได้แต่ว่าทำไมพอไปร้านตัดผมแล้วมันต้องชี้ตลอด ก็เลยรู้สึกว่า เขาอาจจะตัดตามมาตรฐานของเขาแต่ว่าก็ เนื่องจากว่าตอนนั้นเราก็ยังเป็นเด็กนะเขาว่าชี้เราก็ชี้ก็ต้องยอมรับสภาพไปนะครับ แต่พอเรามาตัดผมเองเรากลับสามารถที่จะ ลบ ไอ้ที่ผมมันชี้ผมมันตั้งด้านหลังได้นะครับ แต่กี่ครั้งไปที่ร้านกี่ครั้งกี่ครั้งก็ชี้ตลอด จนมาตัดผมเองนั่นแหละครับรู้สึกว่าเราสามารถแก้ปัญหานั้นได้ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า คนอื่นเขาจะมอง ที่เราแก้ จุดนั้นเนี่ยออกมา ดูลักษณะแล้วเป็นสภาพไหนแต่เราคิดว่าเราพอใจกว่า มันไม่ผมมันก็ไม่ชี้แล้วนี่ นะครับ ก็ตัดไปถึงข้างบนนะครับ ตอนตัดผมครั้งแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าเหมือนกันว่าในครั้งแรกนะครับว่าจะออกมายังไงก็ค่อยตัดทีละนิด ก็ใช้เวลาตัดอยู่นานเหมือนกัน ในการตัดแต่ละครั้งแต่ ก็ดีครับมันเหมือนกับว่า เวลาเรา ล้างรถตัวเองอะไรก็ค่อยๆทำไปก็มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ มันเหมือนเป็นงานฝีมือของตัวเอง ทำด้วยตัวเองแล้วก็เป็นความภูมิใจตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ save cost ด้วยครับไม่ต้องไปร้านตัดผมก็ประหยัดตังค์ไปเยอะ และเป็นความสุขด้วย เหมือนตอนที่เราเวลาเรา ล้างรถนะครับเราก็ใช้เวลาอยู่กับการล้างรถก็นานอยู่เหมือนกันแต่ก็เป็นความสุขในตอนที่เราทำนะครับ ก็ทำไป ก็พยายามไล่ให้รอบนะครับด้านหน้าด้านหลัง ตอนนี้ยังเป็นรองหวีเบอร์4อยู่นะครับ ไล่ขึ้นมาถึงข้างบนเลยถ้าเราไล่มาถึงข้างบนได้เนี่ยไอ้ที่ผมที่มันเคยชี้เนี่ยมันก็จะถูกตัดออกไปนะมันก็ไม่ชี้โดชี้เดแล้ว นี่ที่ตัวเองลองแก้เองนะครับ ก็ตัดถึงข้างหน้าเลย เบอร์4ตอนนี้ ก็ ดูแล้วก็น่าจะรอบ ศีรษะแล้วรอบหัวแล้ว คิดว่า โอเคแล้ว อีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังได้นะครับมาเก็บทีหลังได้อีกนะฮะ โอเคก็ เบอร์4ก็ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาเปลี่ยนเป็น เบอร์3เพื่อให้ไล่ กันแล้วนะไล่เฉด มันไม่ใช่สีเป็นเฉดก็ไล่ระดับนะไล่ระดับจากเบอร์4แล้วก็มาเบอร์3เบอร์2เบอร์1นะครับแต่เรื่องของความสูงของการไล่ระดับนะครับเบอร์4ขึ้นไปข้างบนเบอร์3ลองลงมานิดนึงเบอร์2ลองลงมานิดแล้วก็เบอร์1นะครับความสูงในการไล่ระดับความยาวนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนจากเบอร์4เป็นเบอร์3ก็ถอดเลยนะครับดึง ดึงดึงดึงเลยครับดึงเลยอย่างนี้ครับ ปุ๊บก็หลุดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์3นะครับ ในตรงนี้ก็อาจจะมีผมติดที่กันที่แบตเตอรี่บ้างก็ใช้แปรงเนี่ยปัด เราก็ใช้แปรงปัดนะครับปัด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  ก็เรียบร้อยไม่มีผมแล้วจะปัดนี้ด้วยนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นการใส่รองหวีเบอร์3นะครับ อันนี้เบอร์3นะครับ เบอร์3มันจะเขียน3นำ3 sharp นะครับ โอเคก็แปรงเบอร์ที่รองหวีเบอร์3ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ ใส่ง่ายมาก นะครับจากนั้นเราก็เหมือนเดิมครับก็ไล่ใหม่จากเมื่อกี้เบอร์4เราไล่ไปถึงข้างบนนะครับบนนี้นะครับ แต่ในเบอร์3เราก็ค่อยไล่ ต่ำลงมานิดนึงนะครับ ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ย เราจะลองด้วยเบอร์หนึ่งอีกทีด้านข้างนี้เพื่อให้มันสั้นที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ต้องเน้นมากนะครับ แต่ถ้าเกิดผมยาวๆก็ค่อยๆเล็มไปก็ได้ครับแต่เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราก็จะตรงนี้ก็ จะ ลงด้วยเบอร์หนึ่งอีกทีหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้ก็อาจจะมองข้ามไปก็ได้ครับแล้วก็เราไปลอง ด้านหลังต่อเลยครับ